สวัสดีครับ สวัสดีนะครับแม่แม่ FC ทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ ยินดีนะครับต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องพังออมสินนะครับ วันนี้นะครับ ควานไก่นะครับ ดีใจมากๆนะครับ ผมนะครับนี่ครับ คุณแม่ FC นะครับท่านด็อกเตอร์นะครับท่านด็อกเตอร์นะครับ วันนี้นะครับท่านด็อกเตอร์ได้นะครับ ส่งกล้วยนะครับ มอบกล้วยให้น้องๆนะครับ ผม น้องๆครอบครัวพังออมสินนะครับ วันนี้ควานไก่จะเดินทางไปเอานะครับ ที่บ้านตะกลางนะครับ ผม ตอนนี้เรากำลังเดินทางนะครับ ผม ตอนนี้เราก็ข้ามสะพานมูลแล้วนะครับมาถึงสะพานมูลข้ามสะพานมูลแล้วนะครับ ภาพอาจจะสั่นๆบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผม วันนี้เราเดินทางไปเอากล้วยนะครับที่แม่แม่ FC ส่งมาให้นะครับ ผม อ่า ก็ต้องนะครับควานไก่ก็ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ผม อ่าวันนี้ครอบครัวพังออมสินจะได้กินกล้วยหวานๆอร่อยๆนะครับ ผม อ่าตอนนี้กำลังเดินทางนะครับ น้องๆสามแสบจะได้กินกล้วยเออหวานๆแล้ววันนี้ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางนะครับ ผม ตอนนี้ก็ถึงบรรยากาศนะครับ บรรยากาศที่วังทะลุนะครับบรรยากาศที่วังทะลุนะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงวังทะลุแล้วนะครับ เดินทางมาสักพักแล้วนะครับ ภาพอาจสั่นๆบ้างก็ต้องขออภัยนะครับ ผม เราไม่มีไม้กันสั่นนะครับ แต่เรามีมือกันสั่นนะครับ บรรยากาศวังทะลุนะครับทางเข้าวังทะลุตอนนี้นะครับ ก็ดีใจมากๆนะครับที่ มีคุณแม่ FC นะครับ ใจดีนะครับมอบกล้วยให้น้องๆนะครับช่องพังออมสินนะครับครอบครัวพังออมสินนะครับ ซึ่งหมู่บ้านของเราก็ห่างไกลจากบ้านตะกลางประมาณสิบกว่าโลนะครับ ผม ตอนนี้ควานไก่กำลังเดินทางนะครับ ผม ก็ถ่ายให้แม่ๆได้ชมนะครับ บรรยากาศนะครับ รอบๆนะครับ บรรยากาศข้างทางนะครับ ผม อาจจะมีเสียงลมเสียง อ่าลมบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ฟ้าก็เริ่มครึ้มๆมาอีกแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะตกอีกไหมครับวันนี้นะครับผม ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงนะครับศูนย์ ศูนย์โคชศึกษาแล้วนะครับตอนนี้นะครับผมก็ อ่าใกล้จะถึงจุดนัดหมายกับอ่า คุณลุงที่ขายกล้วยแล้วนะครับอ่าที่ดรท่านดรสั่งมาให้นะครับก็ตอนนี้ก็เดินทาง โอ้เห็นเห็นตูดรถแล้วครับมือเดินทางมาถึงแล้วเห็นรถแล้วนะครับผม นี่นะครับ ตอนนี้ก็มาถึงแล้ว ครับผมตอนนี้ควานไก่ก็ได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับเดินทางมา ถึงนะครับหมู่บ้านตะกลางแล้วนะครับมาถึงแล้วนะครับคุณลุงนะครับ คุณลุงที่มาส่งกล้วยนะครับผมนี่ ตอนนี้ก็ให้ดูบรรยากาศนะครับให้ดูบรรยากาศก็ต้องขอบคุณท่านดรมากๆนะครับขอบคุณท่านดรมากๆนะครับที่สนับสนุนนะครับ กล้วยให้น้องๆนะครับให้น้องช้างได้กินได้อิ่มในวันนี้นะครับผม ตอนนี้ก็ได้มารับแล้วนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ก็คุณลุงเก้าเชือกนะครับคุณลุงเก้าเชือกเหมือนกันนะครับ คุณลุงช้างเก้าเชือกก็มารับพร้อมผมนะครับนี่ เออ ตอนนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศนะครับให้แม่แม่ FC ได้ดูนะครับผม ครับผมตอนนี้ก็ได้มารับกล้วยนะครับ ขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะครับนะครับ ก็ต้องขอบพระคุณมากๆนะครับท่านดรนะครับต้องขอบแล้วก็ขอบคุณนะครับ อ่าคุณคุณลุงด้วยนะครับผมคุณลุงนะครับที่มาส่งให้กล้วยให้พวกเรานะครับผมอ่าตอนนี้คุณตากับคุณยายช้างเก้าเชือกก็รับไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม
ขอบคุณมากครับท่านดรนะครับ
อ่า
ที่มีความเมตตาให้ ตากับยายนะครับ ผมมารับแทนนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณอย่างยิ่ง
อ่านี่ลูกชายครับลูกชายครับผม ลูกชายคุณตากับคุณยายนะครับผมวันนี้ก็อยู่หมู่บ้านเดียวกับควานไก่นะครับอยู่หมู่บ้านเดียวกับควานไก่คุณตากับคุณยายเก๋ไม่มีช่องนะครับผม อ่าเดี๋ยววันหลังผมจะแวะเวียนนะครับเข้าไปนะครับถ่ายให้แม่แม่ FC ได้รับชมด้วยนะครับ อ่า กับช้างทั้งเก้าเชือกของคุณตานะครับผมแล้วก็ผมก็ครอบครัวพังออมสินครับก็ต้องขอบพระคุณครับท่านดรมากๆนะครับผม ครับเดี๋ยวไปเจอกันตอนนะครับให้น้องๆช้างกินนะครับ ครับผมตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ซุ้มนะตรงตรงซุ้มคุณตาคุณยายนะครับตรงนี้ก็ เอ่อนะครับเป็น ครอบครัวนะครับที่มีช้างนะครับ เยอะที่สุดในหมู่บ้านก็ว่าได้นะครับทั้งหมดนะครับทั้งหมด เอ้เก้าเชือกเก้าเชือกหรือสิบเชือกป้าต้อย
เจ้าเชื่อครับผม
เก้าเชือก อ่านี่ก็นี่ก็
ครับก่อนอื่นก็ขอขอบพระคุณนะครับ ท่านดอกเตอรนะครับที่มีความเมตตากับคุณตาคุณยายนะครับเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่สงสารนะครับ มีกล้วยมาฝากให้วันนี้ครับก็ไปรับมาจากหมู่บ้านช้างตะกลางเสร็จแล้วครับมาถึงแล้ว ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับเป็นช้างที่ตกงานจริงๆนะครับ อีกอย่างคุณตาคุณยายตอนนี้ก็คงไม่อยู่ไปหาหญ้านะครับคงจะไปตัดหญ้านะครับ บางครั้งก็ลงป่าทามตามทุ่งไร่ทุ่งนาแกหาหมดนะครับ
ครับ ไปหาไอ้กิ่งไม้นะครับ
กิ่งไม้นะครับ
ไปหาต้นไม้ที่ว่าอ่า
เพราะว่าหญ้าไม่เพียงพอและอีกอย่างก็ ตากับยายจะเลี้ยงแค่สองคนนะครับไม่มีควานจริงๆนะครับข้อมูลจริงนะครับผมไม่ได้โกหกนะครับ
นี่นะครับ
แล้วท่านก็สู้มากด้วยนะครับ ก็
ก็
ทุกๆอย่างนะครับ ก่อนอื่นก็ขอขอบพระคุณ
ด็อกเตอร์ท่านด็อกเตอร์ชัยนันท์
ท่านดรนั่นแหละครับ อีกครั้งนะครับแล้วก็ขอขอบพระคุณนะครับ
แม่แม่ FC
ทีมงาน YouTube นะครับที่ ยังสนับสนุน ตากับยายอยู่นะครับที่ไม่ลืมและก็ไม่ทิ้งนะครับผมขอบพระคุณจริงๆนะครับ
นะครับ
เดี๋ยวจะเอากล้วยไปให้
ตอน ตอนนี้ก็
น้องนะครับ
ม้าก็แย่งกินกล้วยแล้วนะครับ โอ้
นี่ก็นิสัยดีมากครับ
ไม่ได้เลี้ยงแต่ช้างนะครับยังเลี้ยงม้าด้วยนะครับผม
นี่ครับเพราะว่าอาหารคงไม่เพียงพอนะครับ
อ่า
ในแต่ละวันนะครับ
อ่า ก็นะครับสังเกตดูได้นะครับแต่ละเชือกก็จะอาจจะซูดผอมลงไปนะครับ
ผอมครับผอม นะครับผอม
เพราะว่าเราให้กินแต่พออยู่ได้นะครับผมเพราะว่า พูดตามตรงแล้วก็หญ้าไม่เพียงพอแน่นอนนะครับผม
ก็
ยิ่งเป็นช้างเชือกตัวใหญ่ด้วยนะครับตัวใหญ่ เป็นสาวทุกเชือกแล้วนะครับตอนนี้ก็อายุประมาณ อายุมีแต่สิบปีขึ้นเลยเนาะ
ครับผมสิบกว่าปีนะครับ
สิบกว่าปี เยอะมาครับเดี๋ยววันหลังนะครับควานไก่จะมานะครับถ่ายให้แม่แม่ FC ทุกคนทุกท่านนะครับได้ชมนะครับ
ขอบคุณมากมากเลย
เพราะว่าคุณตากับคุณยายเกยังเก เล่นโซเชียลไม่เป็นหรอกครับผม
ครับโทรศัพท์ก็ไม่มีนะครับก็โทรศัพท์คือรุ่นเก่าเรื่องโซเชียล
โทรศัพท์โทรออกได้อย่างเดียว
โทรออกได้อย่างเดียว
อ่าควานไก่ก็จะไม่กล้าเข้าไปใกล้เพราะว่าเรากินไม้นะครับกินไม้ ตอนนี้ก็ให้คุณลุงควานนะครับควานต้อยนะครับผม ให้น้องๆได้ทานไปก่อนนะครับเพราะว่ากล้วยยังยังไม่สุกนะครับกล้วยยังไม่สุกนะครับ
อันนี้คือ ให้กิน เป็นพิธีก่อนนะครับขอบคุณมากๆนะครับ
ให้กินให้แม่แม่ FC ได้ดูได้ชมนะครับให้ให้กินให้แม่แม่ FC ได้ชื่นใจก่อนนะครับเดี๋ยว
แล้วก็ ดูตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ก็
มีมี มีช้างใหญ่ช้างงาด้วยนะครับช้างงาใหญ่ด้วยนะครับเชือกใหญ่นะครับ มีเชือกใหญ่ด้วยนะครับผม
สำหรับอาหารคงไม่เพียงพอร้อยเปอร์เซ็นต์
<laughs> อ๋อฮะ นี่นะครับ
นี่ก็คือตกงานหมดเลยครับตกงานนะครับ ให้เดินดูได้เลยครับ ก็ขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับที่มีความเมตตานะครับ ให้กับตากับยายนะครับแล้วก็ขอบคุณ FC ของคุณแม่ทุกๆท่านนะครับที่ช่วยเลี้ยงนะครับถือว่าช่วยเลี้ยงนะครับช่วงช้างตกงานนะครับขอบคุณยูทูบเบอร์ทุกคนนะครับ ถ้าติดต่อยายตรงๆอ่ะบางทีก็แกไม่รับนะครับขอบคุณครับที่ไม่ทิ้งกันขอบพระคุณอย่างสูงครับผม
ครับผมขอบพระคุณนะครับ คุณลุงควานต้อยมากๆเลยนะครับผมตอนนี้ นะครับนี่ก็คือนะครับคร่าวๆนะครับผม อ่านะครับก็ สำหรับน้องๆก็ตกงานนะครับ อ่านะครับก็ตกงานมาแรมปีเหมือนกับ
นี่ใครว่ามันยุบอยู่ที่ยุบ ฮะ
อ่า ตอนนี้ก็ก็ได้นะครับเดี๋ยว นะครับวันหลังควานไก่จะพามาติดตามชีวิตนะครับของน้องๆนะครับทั้งกาเชือกนะครับตรงนี้ก็เป็นนะครับอ่า ก็ถือว่า เอ่อเยอะที่สุดในหมู่บ้านของเรานะครับในตรงนี้นะครับ
ไอ้เบิ้งทุกคนนี้
มาที่เดียวครบมาที่เดียวได้ดูครบเลยนะครับผมได้ดูช้างหลายตัวเลยนะครับผม สำหรับแม่แม่ FC ท่านไหนนะครับอยากจะสนับสนุนนะครับเป็นอาหารช้างของนะครับก็สามารถนะครับ คอมเมนต์ติดต่อควานไก่ได้นะครับผมนะครับช่วยช้างถึงช้างแน่นอนนะครับผม วันนี้ก็พามามาดูนะครับบรรยากาศนะครับผม นะครับเราคนบ้านเดียวกันนะครับไม่ทิ้งกันนะครับ
ส่วนสับปะรดนะครับก็หนึ่งวันคงไม่พอนะครับอาหารช้างนะครับระดับนี้นะครับ ยังไม่พอนะครับ ช้างเราก็เริ่มผอมผอมลงนะครับผอมผอม อีกอย่างก็เลี้ยงทั้งวัวด้วย นะครับ
โอ้ตายเลยได้ได้แล้วสู้เลยวะ
ถือว่าลำบากนะครับลำบากเศรษฐกิจช่วงนี้ช่วงโควิดนะครับ ผมยังผอมหมดเลยครับตากับยายยิ่งผอมมาก แต่ก็สู้นะครับเพราะความรัก
คนคนผอมได้แต่ช้างห้ามผอมครับผม
บางวันก็พออยู่ได้นะครับกินพออยู่ได้บางวันอาหารก็ไม่พอนะครับ
ครับผมนี่ก็เป็นนะครับคร่าวๆนะครับพา FC ทุกท่านทุกคนมาชมนะครับผม กับซุ้ม พี่ต้อยตรงนี้ซุ้มยังวะโอ้ซุ้มซุ้มหลังคาน้ำเงินเนาะ เดี๋ยวจะตั้งซื้อซุ้มใหม่ก่อน กับซุ้มหลังคาสีน้ำเงินนะครับผม ซุ้มช้างทั้งหมดเก้าเชือกนะครับบริเวณนี้นะครับ ครอบครัวคุณตากับคุณยายนะครับแล้วก็ลูกชายนะครับผม ลูกชายแท้ๆเลยนะครับคิงๆเลยนะครับผมนี่ ครับผม
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมตอนนี้ก็ควานไก่ก็เดินทางกลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ อ่านี่นะครับกล้วยของเรานะครับ ผม ต้องขอบคุณนะครับแม่แม่ FC นะครับท่านแล้วก็ท่านด็อกเตอร์มากๆนะครับขอบคุณท่านด็อกเตอร์มากๆนะครับ ที่สนับสนุนนะครับกล้วยมาในวันนี้นะครับ ผมควานไก่ก็นะครับดีใจมากๆนะครับ ผม อ่า นะครับ ผมสุดท้ายนี้ก็ขอให้นะครับ อ่าคุณแม่ FC นะครับทุกท่านทุกคนนะครับท่านด็อกเตอร์นะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ปราศจากโรคภัยทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ขอให้เฮงๆรวยๆนะครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับ อย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครเลยนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบพระคุณครับผม